สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นรองท็อปนะครับให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นเก็บเงินปลายทางนะของลูกค้านะครับ ผมก็เดี๋ยว test กันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะจะส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะ test กันสามเพลงนะครับ ผมก็คือจะ test แนวลูกทุ่งก่อนนะครับ ลูกทุ่งแล้วก็ไปแนวแสดงสด แล้วก็ไปแนว มิดโล นะครับ เพราะว่า pre ตัวนี้จะตอบโจทย์ทั้งสามโจทย์เลยนะครับนะได้ทั้งลูกทุ่งได้ทั้งแสดงสด และก็ได้ทั้ง มิดโล เลยนะครับ เดี๋ยวลูกลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับ เอาเป็นลูกทุ่งก่อนกันแล้วกันนะครับ ลูกทุ่งหวานๆเลยนะ
พี่แอบร้องไห้ไม่ให้ใครเห็น ร้องไห้อยู่ใต้โฮเต็น น้องเพ็ญไม่น่าทำพี
ผม่จะตั้งความถี่เอาไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับจะไม่บูสต์แล้วก็ไม่คัดนะ
บอกหน่อยเพ็ญจ้า หากใครมานอนค้างที่นี่ เจอเพ็ญเมื่อตอนตีสี่
เอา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 เสียงกลางแหลมก่อน
คนดีออกจากโฮเต็น
ไว้ตรงกลางนะครับ
พี่อยากจะถามสักคำได้ไหม
ฟูลเลน
คนนั้นน่ะเขาคือใคร สงสัยเจ้าของเซเว่น พี่ยืนผวา เห็นกับตานั่นคือน้องเพ็ญ หัวใจพี่แทบหยุดเต้น โทเพ่นหลอกพี่ทำไม อยู่อยู่ แอบพาชู้มานอนทับพี่
ชุดซับนะครับ
โฮเต็นห้องนี้ เคยนอนกับพี่ใช่ไหม
ความถี่นุ่มสุด
เจอหนุ่มเซเว่น น้องเพ็ญเจ้ามาเปลี่ยนใจ ดูสิช่างทำกันได้ ยังไม่ทันตายสวมเขา กลับมาร้องไห้อะไร
ขยับความถี่ไปแน่นๆหน่อยนะครับ
อาวรณ์ เพ็ญจ้าไม่น่าตัดรอน
นะครับ เบสสายจะชัดขึ้นนะครับ
พี่นอนช้ำเหลืองจะกล้า น้องเพ็ญคนสวย
ลูกเบสก็จะหนักแน่นขึ้นแล้วก็
ขอให้รวยสมใจเถิดเจ้า
เบสสายชัดขึ้น
เห็นภาพคืนนั้นแล้วเศร้า พี่อยากจะเผา โฮเต็น
ในความถี่สูงสุดแล้วนะครับ เราก็จะได้ยินเบสสายแบบเน้นๆเลยนะครับ หรือถ้าไม่ชอบเบสสายก็หมุนกลับมานะครับ เบสสายก็จะเบาลงหน่อยนะครับ ก็หัวกระเดื่องก็จะเด่นขึ้น
กลับมาร้องไห้อะไรอาวรณ์เพ็ญจ้า
โอเคเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเพลงแสดงสดนะครับ
มาแล้วเว้ย
มาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา
แสดงสดก็จะพุ่งหน่อยนะครับเสียง
ยาวเราหาไทยเสียงดังไกลเรียกร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังมันใจพี่ครั่งครวญหา จิกฉับกลับคอมันใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบแม่นานวล อยากจะพบแม่นานวลมาสุขสวนเส
เบสก็จะออกเป็นโลกแน่นๆนะครับ
หา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเราเธอกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินกันอีกครา วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงกลองยาวแล้วก็ยังพอมีสงกรานต์อีกที
แนวแสดงสดนะครับเบสก็จะแน่นๆหนึบๆนะครับผมแล้วก็กลางแหลมก็จะพุ่งๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวไป test แนว มิดโล กันนะครับ แหลมกลางนะครับผมออกแนวคมๆชัดๆเลยนะ เดี๋ยวผมลอง boost ลอง cut ให้ดูนะครับ เห็นผลทุกความถี่แน่นอนนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ปรีแรงๆนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์นะครับฟังทางฟังทั้งแนวลูกทุ่งนะครับแนวแสดงสดนะครับแนวมิดโลนะครับเสียงคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมประกันฟังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับผมโทรหาผมได้เลยนะเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปของทางร้าน JKT ราคาอยู่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมโอนเงินจัดส่งให้ฟรีไม่สะดวกโอนเงินไปเก็บปลายทางแบบนี้ได้นะครับผมแต่ก็จะมีค่าเก็บปลายทางเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมตรงนั้นก็อาจจะเป็นค่าขนส่งเขานะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้รีบจัดส่งไปให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ